สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมง NBT ช่วงเวลา 11 นาฬิกาค่ะ กรมประมงจะประกาศปิดอ่าวตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงไปในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้ เพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรน้ำค่ะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มอบหมายให้กรมประมงจัดพิธีเปิดปิดอ่าวประจำปี 2558 ในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ถึง 15 พฤษภาคม 2558 รวมเวลา 3 เดือน เพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำให้อุดมสมบูรณ์อย่างยั่งยืน ในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี โดยห้ามใช้เครื่องมือทำการประมงบางชนิด โดยเฉพาะอวนหลายชนิด ที่อาจส่งผลกระทบต่อการขยายพันธุ์ของสัตว์น้ำวัยอ่อนในอ่าวไทย โดยเฉพาะปลาทูซึ่งเป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจที่สำคัญ ซึ่งหากฝ่าฝืนจะมีโทษปรับตั้งแต่ 5,000 บาทถึง 10,000 บาท หรือจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือทั้งจำทั้งปรับ ซึ่งกรมประมงจะร่วมกับกองทัพเรือ กองบังคับการตำรวจน้ำ กรมเจ้าท่า กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง และกรมศุลกากร ในการตรวจตราและเฝ้าระวังการทำการประมงที่ผิดกฎหมาย โดยจะมีเครื่องบินจากกรมฝนหลวงและการบินเกษตร ร่วมลาดตระเวนด้วย จึงขอให้ประมงปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด หลังจากคนร้ายยังคงก่อเหตุสร้างสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างต่อเนื่อง วันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษเพื่อป้องกันการก่อเหตุเนื่องในวันครบรอบการก่อตั้งกลุ่ม BRN ค่ะ เจ้าหน้าที่ประจำด่านตรวจบ้านพงยืไรอำเภอเมืองจังหวัดยะลา ซึ่งเป็นเส้นทางสัญจรสายหลักที่จะเข้าสู่เขตเมืองยะลา ยังคงเพิ่มมาตรการในการตรวจค้นบุคคล ยานพาหนะต้องสงสัย และยานพาหนะเป้าหมายอย่างเข้มงวด หลังจากรับรายงานแจ้งเตือนว่าคนร้ายอาจลักลอบก่อเหตุ เพื่อสร้างสถานการณ์ความรุนแรงในวันเชิงสัญลักษณ์ ในวันครบรอบการก่อตั้งกลุ่ม BRN ในวันพรุ่งนี้ซึ่งหน่วยงานด้านความมั่นคงได้เน้นย้ำให้เพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้นค่ะ ปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐยังคงประสบกับพายุหิมะที่พัดกระหน่ำเป็นระลอกที่ 3 ค่ะ แม้ขณะนี้ที่เมืองบอสตันรัฐแมสซาชูเซตส์และพื้นที่อื่นๆในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐมีหิมะตกขาวโพลนกว่า 90 เซนติเมตรแล้วก็ตามแต่สำนักอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติยังได้ประกาศเตือนพายุฤดูหนาวระลอกใหม่ ซึ่งคาดว่าจะมาถึงในอีก 2-3 วันข้างหน้าในภูมิภาคนี้ และนับเป็นพายุหิมะที่กระหน่ำระลอกที่ 3 ในช่วงไม่ถึง 3 สัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะที่พื้นที่แถบชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกในภาคตะวันตกของประเทศจะมีฝนตกและลมแรงในบางพื้นที่ หิมะที่ตกหนักทำให้ต้องระงับเที่ยวบินโดยสารเกือบ 200 เที่ยว ที่ท่าอากาศยานนานาชาติโลแกนในเมืองบอสตันเมื่อวานนี้ ขณะที่โรงเรียนประกาศหยุดเรียนไปจนถึงวันอังคาร นอกจากนั้นผู้ว่าการรัฐแมสซาชูเซตส์ยังสั่งการให้หน่วยงานของรัฐ และพนักงานในส่วนงานที่ไม่จำเป็น หยุดงานและอยู่กับบ้านในวันแรกของสัปดาห์อีกด้วย และทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมงในช่วงนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวเที่ยงได้ในเวลา 12 นาฬิกาสำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
ค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ ข้อที่ 3 กตัญญูต่อพ่อแม่ ผู้ปกครอง ครูบาอาจารย์ ข้อที่ 4 ใฝ่หาความรู้ หมั่นศึกษาเล่าเรียนทั้งทางตรงและทางอ้อม